อุงมุงดู มาดูอุง ว้าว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  แล้วจะว้าวทำไม ก็มันตื่นเต้นนี่ครับ ก็มันตื่นเต้นนี่ครับ มาครับเพื่อนๆมาดูอุงกันครับ อุง อุงหรือชันโรงนะครับ ว้าว ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ เป็นช่วงเวลาที่อุงกลับเข้ารังนะครับ ตอนนี้รังที่ผมยกมาทำความสะอาดนะครับ ตั้งไว้ยังไม่ทันเก็บเข้าที่เลยครับ อุงมาจับจองพื้นที่แล้วนะครับ น้องอุงจะรีบไปไหน น้องอุงจะรีบไปไหน ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ ว้าว ถือว่าโชคดีมากเลยครับ ความหวานจากแมลงตัวจิ๋วนะครับ นี่ส่งมาให้ถึงบ้านเลย ไม่ต้องไปหานะครับ ไม่ต้องไปหา บ้านนี้หวานมากนะครับ บ้านนี้หวานมากนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมครับ อุงครับ อุง อุงหรือชันโรงนะครับ เป็นผึ้งตัวจิ๋วนะครับ ให้น้ำหวานนะครับ ให้น้ำหวาน นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยครับ ลองส่องดูสิ จากการสังเกตการเลี้ยงอุงนะครับ จะสังเกตว่า เช้าๆตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมง อุงก็เริ่มทยอยบินออกไปหากินน้ำหวานนะครับ ประมาณสามโมงสี่โมงเขาก็จะเริ่มกลับเข้ารังนะครับ นี่ ตกลงมันอุงหรือแมงมุมครับเนี่ย ไปดูกันชัดๆเลยครับ โอ้ นานๆได้โฟกัสอุงทีครับ รังยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลยนะครับ ตั้งไว้ชั่วคราวตอนนี้อุงเข้ามาจับจองพื้นที่เลยครับ ต้องรีบทำรังขยายแล้วครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่คือนวัตกรรมบ้านอุงนะครับ นี่ชั้นล่างสำหรับให้อุงเข้าไปทำรังวางไข่นะครับ นี่ส่วนนี้ชั้นบนเขาจะขึ้นไป ขายน้ำหวานนะครับ ชั้นบน รังนี้เพิ่งยกมาทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าตั้งไว้จนลืมอุงก็บินหนีย้ายรังนะครับ แต่วันนี้อุงมาจับจองพื้นที่แล้วครับ โอ้ตื่นเต้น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 มากเลยครับ ถ่ายอุงชัดๆเลยครับ อย่ามายุ่งกับอุงอย่ามายุ่งกับอุงต้องดูเงียบๆนะครับ ตอนนี้อารมณ์อยากถ่ายโฟกัสน้องอุงนะครับรังนี้อยู่ข้างนอกจะไม่เก็บเข้าที่นะครับ ถ่ายง่ายหน่อย นี่ครับ อุงคือแมลง ผึ้งจิ๋วนะครับผึ้งจิ๋ว นี่คือ มุมเลี้ยงอุงนะครับ บ้านอุงนะครับ ส่วนอันนี้คือครกนะครับครกบดนะครับครกบด เป็นความทรงจำที่เก็บไว้นะครับ อันนี้คือครกทิ่มข้าวนะครับ ครกตำข้าวของคุณยายนะครับ เก็บความทรงจำไว้นะครับ นี่คือสากตำข้าวนะครับ นี่คือบ้านแห่งความทรงจำนะครับเพื่อนๆนี่บ้านแห่งความทรงจำมีหม้อด้วย มีถาดสังกะสีสวยมากครับ นี่คือมุมเลี้ยงอุงหรือชันโรงเพื่อออกกำลังใจนะครับ โอ้อุงจะโชว์เลยครับเพื่อนๆตอนนี้ถ่ายอุงไปอุงบินตอมหัวเลยครับ มาดูอุง